พรรคประชาชนจัดเวทีปราศรัยใหญ่บริเวณลานประเสริฐแลนด์ตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่หาเสียงเลือกตั้งนายกและสมาชิกอบจ.เชียงใหม่มีแกนนำอย่างนายณัฐพงษ์เรืองปัญญาวุฒิหัวหน้าพรรคนายชัยธวัฒน์ตุลาธนนายปิยบุตรแสงกนกกุลนายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจซึ่งเป็นการช่วยหาเสียงรวมทั้งให้สสเชียงใหม่เนี่ยลงพื้นที่ไปด้วยนะคะเวทีปราศัยครั้งนี้ก็เป็นการช่วยนายพันอาจชัยรัตน์ผู้สมัครนายกอบจ.และผู้สมัครสมาชิกอบจ.เชียงใหม่ทั้ง 41 คนของพรรค นายชัยธวัฒน์ก็หยิบยกข้อสงสัยเกี่ยวกับการจัดซื้อสิ่งช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมของอบจ.เชียงใหม่ที่ใช้งบประมาณกว่า 19 ล้าน7แสนบาทว่ามีการจัดซื้อที่แพงเกินจริงและมีการจัดซื้อจัดจ้างแบบเฉพาะเจาะจงหรือการใช้งบประมาณคุ้มค่าและโปร่งใสหรือไม่ ขณะที่นายธนาธรกล่าวขอโทษค่ะที่ผ่านมาไม่สามารถจัดตั้งรัฐบาลได้รู้สึกเจ็บปวดแต่ก็ภูมิใจที่พรรคประชาชนมีสมาชิกพรรคมากที่สุดแต่มากกว่าความเจ็บปวดก็คือความเสียดายโอกาสที่ประเทศ จะต้องพัฒนาต่อไปนะคะซึ่งขณะนี้เนี่ยรัฐบาลบริหารประเทศมาแล้วเกือบ2ปีแต่ไม่สามารถแก้ปัญหาให้กับประชาชนได้เช่นปัญหา PM 2.5 ที่ไม่มีการแก้ไขอย่างเป็นระบบและเกิดปัญหาซ้ำซากกับประชาชนค่ะ
ขณะที่นายณัฐพงษ์เนี่ยกล่าวบอกว่าเชียงใหม่ถือว่าเป็นจังหวัดที่มีศักยภาพมากนะครับแต่ว่าขณะเดียวกันก็มีปัญหาที่ต้องได้รับการแก้ไขเช่นความเหลื่อมล้ำสาธารณสุขคุณภาพชีวิตและก็เศรษฐกิจปากท้องทำอย่างไรให้ทั่วถึงเท่าเทียมกันนี่คือโจทย์ใหญ่ ส่วนนายพันอาจขึ้นเวทีอธิบายถึงนโยบายการเปลี่ยนระบบเศรษฐกิจเชียงใหม่ปัจจุบันให้เป็นเศรษฐกิจนวัตกรรมรวมไปถึงการบริหารงานที่มีความโปร่งใสคุ้มค่ากับงบประมาณภาษีเรื่องของสาธารณูปโภคและก็สาธารณสุขก็เป็นสิ่งที่สำคัญเหมือนกันจากคู่ขนานกันไปในการขับเคลื่อนนโยบายเร่งด่วนก็คือการแก้ไขปัญหาฝุ่นควัน PM 2.5 ในพื้นที่ด้วยนะครับ สำหรับการเลือกตั้งอบจ.เชียงใหม่ครั้งนี้นับว่าเป็นการแข่งขันที่ค่อนข้างเข้มข้นเลยคุณผู้ชมเนื่องจากว่าเชียงใหม่ถือไปว่าเป็นพื้นที่เมืองหลวงของพรรคเพื่อไทยที่จะต้องเรียกฐานเสียงคืนหลังจากเลือกตั้งสสที่ผ่านมาเนี่ยพรรคเพื่อไทยเสียพื้นที่สสไปถึง8ที่นั่งขณะที่พรรคประชาชนก็ต้องทำงานกันอย่างหนักเพื่อเป็นการรักษาพื้นที่เดิมและก็ขยายพื้นที่ที่เพิ่มจากการเลือกตั้งอบจ.ครั้งนี้เช่นกันด้วยครับ